ดับสี่แล้วนะ
เฮ้ย ดีใจด้วย
โหถ้าร้องเพลงนะอันดับมากกว่านี้แล้ว
นั่นเนส อะไร ไม่มีใครเนี่ย
อาทิตย์สุดท้ายนี่แหละ
เราต้องเต็มที่
เนาะ ถ้าเขาพุ่งมาเดียวทำไงอะ
อ๋อเขาโหวตกัน
ฮะ
500โหวต คนหนึ่ง พันหนึ่ง
ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าสวบคนอื่นอะ มาโค้งสุดท้ายปุ้ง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 มา
ก็นั่นไง
น่ากลัวว่ะ
อ่ะ
โอ้ย โอ้ยสู้มาขนาดนี้แล้วต้องสู้ให้สุดจริงครับผม
อืม แต่งอย่างเงี้ย เออได้อยู่
สู้นะ
อืมสู้ๆนะ
สู้นะคะทุกคนในจะเป็นกำลังใจให้ตรงนี้นะคะ
อีกไม่กี่วันเอง6 วันเอง
ลุ้นอ่ะ
เดี๋ยววันอาทิตย์เนี่ยจะเอาเพลงใหม่ไปร้องให้ฟังอีก
อืม
อยากจะเชิญให้ทุกคนไปฟังเพลง ใหม่ ของคนอื่นนะคะ ไม่ใช่ใหม่ของเนสนะที่เนสจะเอาไปร้องในวันอาทิตย์นี้นะคะที่ศูนย์สิริกิติ์นะคะ โอเค
ร้องเสร็จก่อนปิดโหวตพอดีเลย
จริงปะ
ก็ปิดโหวตวันอาทิตย์ไง
โอ้ยงั้นก็ต้องไปรับกำลังใจจากเนส
ไปนั่งหมดวันอาทิตย์
ไปนั่งโหวตวันอาทิตย์
วันอาทิตย์เดียวไปโทรไหมเน็ต
นี่เหมือนตอนอยู่กับ
เออ
ประกวดเลย
หมอไม่ต้องดูเนก็ได้โหวตอยู่บ้านอย่างงี้ป่ะ
ดู มานั่งโหวตต่อหน้านิดนึง
อืม
อันดับขึ้นด้วยอ่ะ ขึ้นจากอันดับห้าไงอันดับห้าอันดับสี่ก็ถึง
เออนั่นน่ะสิ
เนบอกอันดับสี่ก็พอแล้วชิน
เออ1 ใน 5
เออ ไม่ถ่ายเต็มตัวเหรอ
อะไร
เปล่าที่เขาเลยมันไกลเลยมันไกล
อ๋อ
แม่
สวัสดีค่ะ ทำไมอ่ะทำไมกลับมา ทำไม โอ้ย ที่สอง น้ำท่วมไหม
ไม่ท่วม
ไม่เหลือ เออ
เสียงสูง
จ้า
ไม่ท่วมไม่ท่วม แค่นี้ไงแค่เอว เลนมันฟิก
หมาตัวนี้มาจากไหนอ่ะ
ไม่รู้
ก็เดินมา
ถามมันก็ไม่ตอบ แล้วแมวแล้วมันหนีหายหมดเลย
ครับผม ขอบคุณครับ
เฮ้ย เรามีอะไรหรือเปล่ามาแท็กเถิกเนี่ย
แท็กวงแท็กวง
อ๋อแท็กวง
ครับผม โอ้โห เบลอเหมือนกันอ่ะ พี่สอง พี่ขวัญก็ถ่ายเบลอเหมือนกัน เดี๋ยวลองดูดีๆว่ามีรูปชัด
ได้ปะ ได้สองคนปะ
สักน่าจะรูปสองรูปอ่ะ เดี๋ยวได้คัดให้
โอเค พี่ขวัญแม่งลืมแบบเนี่ย
เออ แกตื่นเต้นทุกวงเลย
มา
ใครอ่ะ พี่สอง พี่สอง นี่รถใครอ่ะ เนี่ย
เนี่ยเหรอ
เออ
พี่อาร์ตไง
นี่พี่อาร์ตเหรอเนี่ย
พี่อาร์ต พี่ใครพี่อาร์ต
อ๋อ
พี่อาร์ตเดินอยู่แล้วไงเดินอยู่เหรอ
เออว่ะใช่ ลืม
คือเราทำงานเยอะไง
ไม่เคยเห็นไง
คือพี่สองใบคันนี้พี่สอง
ไม่เน้นได้รู้แต่คือเน้นไม่เคยเห็นแกมา
อ๋อ
เออนึกว่ารถใคร
อืม
รัก
สุดท้าย
บ๊ายบายจ้ะ สู้นะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวมาฟังเพลงวันอาทิตย์
อืมไม่มีมากกว่านั้น
ตั้งใจร้อง ฮะ
ไม่มีมากกว่านั้น
อะไรอ่ะ
เอ้า
อ๋อเออ
สัญญาไม่เป็นสัญญาเลย
เดี๋ยวทำโอ้อาทิตย์นี้แบบวันนั้นมาก
โค้งสุดท้ายแล้ว
โอ้อาทิตย์นี้อ่ะวันนั้นเลยอ่ะเ
เออ
กินหน้าไหมล่ะ
ผลออกแล้ว
ออผลออกก่อน
โอ้โห
ได้สองเพลงเลย
เออก็ได้
ว้าว
สวัสดีค่ะ
เออ
เพลงนี้ยังไม่ได้เลย
ออกแล้วมันได้ไง
ไป ไปค่ะ bye bye กลับบ้านดีๆนะ
ค่ะ
พรุ่งนี้เช้า
ร้อน
พี่สาวสวัสดีครับ
สวัสดีที่รัก
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ เอาเรือไหม
เจอกันนะคะ วันนี้ขอโทษนะคะอยู่ได้ไม่นาน
เอาเรือไหม
ไอ้
เอาเรือ เอาเรือด้วยเอาเรือด้วย
ง่วงไง ไม่
เอา